ถุงมือกากากพี่แปดพันเองครับแปดแปดพันอ้าวแล้วตัวละครอ่ะอ๋อตัวละครประมาณ สองสามพันพี่ตัวตัวละครสองสามพันอ้าว แล้วไอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ เค ตาเท่าไหร่อ่ะอ๋อ เอ เค ก็ประมาณเกือบสองแสนครับพี่ ฮะสองแสนโอ้บาทเลยเหรอใช่ครับใช่ใช่ใช่ เออเอาเอาโค้ดไปกรอกยัง เห็นโค้ดไหมข้างล่างอ่ะเห็นไหมคำว่า M T M ยี่สิบสี่ L L สองจุดอ่ะเห็นไหม อืม แล้วกดกดคำว่า จี จี drop อ่ะได้
พี่ชายมีอะไรขาย รูบี้ไงครับ
เหลืออยู่พันเก้าพันเก้าสุ่มพันหกในรอบนึงวะ เห็นปะ
คนที่เรางอกว่ะ
เอาไหม มีอยู่พันเก้า
อยู่ชั้น
หยอกหยอกเอาจะเอาพันเก้าหรือกล้องสามร้อยดีวะ
เท่าไหร่ครับ
ของสามร้อยแล้วกันถ้าสามร้อยเงินจะพอปะวะ อืม พันหก ได้อยู่
หนึ่งห้าสอง
เอาสามร้อยก่อนเนาะ ขอให้กล่องดีๆมาดิวันนี้ เฮ้ยเฮ็ดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พันเก้าพันเก้า โอ้โหเจ็ดร้อยไอ้เหี้ย น่าอยู่ถือว่าคุ้มถือว่าคุ้ม ไป โอ้ย ทำไมกูไม่ขายวะ โอ้ไอ้เหี้ย แม่งมือไวเว้ยไอ้เหี้ยเหมือนแบบดวงมาดวงมันมาเจ็ดร้อยแล้วอ่ะผมจะแบบไม่ต้องถามใครถามดวงตัวเองอ่ะให้กดเลยอ่ะ พอพอ ขายแม่งหมดที่ได้กี่บาทวะโอ้ยี่สิบดอล โอ้มีดพกดิเล่นทีละร้อยสามสิบ เฮ้ย เอ ดับเบิลยู โอ้โห สองร้อยดิร้อยแปดสิบเอ็ดดอลได้อยู่
ถึงผมเลี้ยงดูหมอบีมไม่ได้แต่หมอบีมเลี้ยงดูผมได้นะครับ รับภาระเพิ่มไหม
รับภาระพ่อมึงจะเอาเขาไปเป็นภาระไอ้หน้าเหี้ยอุ้ยเกือบได้เก้าร้อยดอล หมอบีมรับภาระมันไหม
หนึ่งห้าห้าสองเอ้ยหนึ่งห้าสองครับแค่อะไร
เฮ้ยอันนี้แพงอันนี้แพงมาก แพงเปล่าวะ
ห้าสองครับ
โอ้โหเหี้ยกากโหยเอ้ย ขอดิมา สามร้อยเนี่ยห้ากล่องพันแปด ขอมันหมันหน่อยดิกูยามเกตบวก เฮ้ยไอ้ที่นี่ไอ้ที่นี่ไอ้ที่นี่ได้อยู่ เจ็ดร้อยดอล หกร้อยห้าสิบไอ้เหี้ยเอาดิไอ้สัตว์ มาดิไอ้เหี้ย
เท่าไหร่พี่วะ
นะ ติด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 เย็ด
เท่าไหร่เท่าไหร่ครับ
มาดิไอ้สัตว์เกือบสองพันดอลไอ้เหี้ย
เท่าไหร่นะเท่าไหร่ต่อ
ขายก่อนไอ้เหี้ย
เท่าไหร่ครับหนึ่งสามตัว
ไอ้สัตว์ เนี่ยแบบนี้ก็ได้กำไรแล้วไอ้เหี้ย
มาเคลียร์ดิ
ขายไอ้เหี้ยพันเก้าไอ้เหี้ยขายอยู่แล้วครับ พอได้แล้วครับไม่ครับผมผมเล่นเทรดอย่างนี้ครับ คือสุ่มกล่องทีละแบบ อย่างเงี้ยครับสามร้อยแล้วขายได้เก้าร้อยเนี่ยผมต้องอัปเกรดอันนึงครับมันถึงจะได้กำไร กล่องร้อยหกสิบเจ็ดร้อยหกสิบเก้าดิ
แตก
ต้องให้ได้ได้ไอเนี้ยคารัมบิดไอตัวเนี้ยหรือว่า เอ็ม ไนน์ เนี่ยคารัมบิดตัวนี้ก็ได้ คารัมบิด ถุงมืออย่างเงี้ยดีหมดต้องเป็นสีเทาครับ
ทางพี่พี่ อันปะ
ถึงจะดี
ร้อยร้อย
ขอเป็นของสีเทา
ร้อยสิบอ่ะร้อยสิบอ่ะ พี่โบมีพี่ร้อยสิบอันป่ะพี่โบพี่โบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห เอ เค อาร์ ซี Mob ได้เท่าไหร่วะ ขอราคาสี่ร้อยกับสามร้อย
สี่
โอ้เจ็ดสิบเอ็ดบาทไอ้เหี้ย
คุยชิบหายเลย หนึ่งห้าสอง
แป๊บนึงครับ อุ้ยสีเทาอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยไปอีกโอ้โห M โอ้โหไอ้เหี้ยเกือบได้ไอ้เหี้ยเกือบได้ เอ็ม ไนน์ อะไรเจ็ดร้อยสัตว์
ใส่กันแตกแตกเลยเหี้ย
อุ้ย เอ เค ทอง เอเค
แตกไอ้เหี้ย
ทองเฮ้ยถุงมือเท่าไหร่วะขอสามร้อยดิสามร้อยหกสิบบาทไอ้เหี้ยเอ้ย
กูตามที่ฝึกมาหกเดือนตี
สามร้อยเจ็ดสิบเก้าป่ะ
เปลี่ยนไปเบลบนดีกว่าปะ
อุ้ย เอ เค ลายนี้เท่าไหร่วะ
พี่ชายอยู่ไหนพี่
ร้อยสามสิบโอ้โห
รับเจมผมเอาเจมสามเม็ด เอาเจมสามเอาเจม
ขอกำไรดีไอ้เหี้ยโดนไปเยอะละ
เออรับเจมเลยพี่รับเจมรับเจม เลยไปบนเลยเลยไปบนเลย
เฮ้ยมีดนี้เท่าไหร่อ่ะ สี่ร้อยดิห้าร้อยสี่ร้อย
กำลังไปกำลังไป
เออห้าร้อยไอ้เหี้ยมาดิ ไอ้สัตว์ มาขออีกทีนึง
กูจะไม่เหงา
ขออีกทีนึง
เนี่ย
ขอติดอีกที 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 เออ yes yes ขึ้นทวน ขึ้นทวน ขายดิกือนี่แหละเล่นได้กำไร ไอ้เหี้ยหมานว่าคนดู สุ่มมาเล่นบ้างผมได้มาแล้วผมได้มีดมาแล้วผมอยากได้อันเป็นแสนตอนเนี้ย ขออีกอันนึงแล้วก็จะไปสุ่มกล่องอากาศแล้ว อุ้ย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  เอ็ม สี่ ที่ผมมีเท่าไหร่วะเนี่ยอุ้ย มีขอให้ได้สี่ร้อยห้าสิบอู้ร้อยเจ็ดสิบเก้าอัปเกรดก็ได้วะคุ้มอยู่เปิดทีละสามร้อยไอ้เหี้ยเอ้ย ได้อยู่อันนี้ได้อันนี้ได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 ้ เปิดสามร้อยเจ็ดสิบเก้าอ่ะ กูแตกไอ้เหี้ยเอ้ยขาดทุนว่ะ ทำไมไม่ขายวะไอ้เหี้ยตาทำไมมึงไม่ขายวะเพื่อนไม่ขายวะตัวเองอ่ะมึงถามตัวเองมึงดิ มึงไม่ขายวะไอ้สัตว์ โอ้ย ไม่ขาดทุนไม่เจ็บมาก มาขอหน่อยดิกล่องนี้มาเหลือพันหกเท่าทุนแล้วเนี่ยเหลือเท่าทุนแล้วเนี่ย มีดมีดไอ้เหี้ยพอพอเอ๊ะเอ๊ะโอ้ยไอ้เหี้ยเกือบได้ ไอ้เย็ดแม่งเอ้ยนิดเดียว อุ้ยอันนี้ ราคาสามร้อยดิ อุ้ยสองร้อยเออได้อัพอยู่คนดูได้อัพอยู่ มามีมีรอยเอาหน่อย อุ้ย นิดเดียว
มาพี่ชายไหนพี่ชายคนไหนพี่
โอ้ส่งมาละสองร้อยดีกว่าว่ะ
มาแล้ว เอารูบี้ห้าร้อยกับเจมเจมสามพันพี่
ทำทุนก่อน
ใส่กันแตก
พอละไอ้อะเดี๋ยวอัปเกรดไอ้พวกที่นี่เอา
ห้าสองลูกทองเนี่ย ลูกที่ห้าร้อยห้าสิบ
ลองดวงเท่านั้นอะ โอ้โหแตกว่ะเฮีย มีแต่ปืนกาก มีพวกถุงมือเปล่าวะ
ลูกละเท่าไหร่ละห้าร้อย กว่าบาทละสองแสนห้ากว่าบาทละ
ถุงมือละสามร้อยมีปะ
อันลูบี้กระเป๋าหนึ่งห้าสอง
ขอถุงมือแพงๆนี่ไอ้เหี้ย
อะไรวะกระเป๋าละเท่าไหร่
ขอคืนทุนหน่อยดิมีปะ เฮ้ยอันนี้ไม่จะไม่ผิดแพงนะอันนี้แพงนะถ้าจะไม่ผิด
อะไรนะ สนับดีลืมไปมันแตก
สองร้อยสามสิบเก้าดอล
สนับหายดิ
ทำทุนได้อยู่ แต่ผมชอบเอามาเล่นอย่างเงี้ยเพราะมันทำทุนได้ไง เอ้ยกูก็เอียงตัวไปด้วย
เกมด้วย
เล่นครับเล่นเล่นเล่นผมเล่นเล่นกับคิงครับคิงก็ซื้อมาแล้ว คิงก็ซื้อมาเหมือนกัน ผมก็เลยบอกว่ามาอันนี้ดิเขาให้ทั้งสปอนเซอร์ทั้งให้เงิน เดี๋ยวผมรอแลกเป็นของผมรอแลกเป็นของอะเดือนเดือนหน้าน่าจะมีเข้ามาผมจะรอแลกเป็นของชิ้นหนึ่ง แต่ผมอยากแลกเป็นแสนอะมีอันเป็นแสนอะ
เออติดแล้วเออ เหี้ย
ถ้าขายได้พันสอง
เออทำไมมึงมาเรื่อยทำไมทำไอ้ไอ้เกมเกม สี่แสนอะไรมึงเนี่ย
ไม่มึงไม่เข้าใจหรอกเว้ยว่าคนมันมันมันมีเยอะแล้วอ่ะมันต้องทำยังไงเว้ยมึงไม่เข้าใจเว้ยจริงๆเว้ย ของมันแบบมันทีมันกากเว้ยมันเป็นสนิมมันก็มีเกมเนี้ยของมันมีสนิมนะเว้ยมูลค่าของอะมันมีสนิม
ตามนี้ กลับมาแล้ว
แต่ถ้ามึงอยากได้ skin พวกกากๆอย่างเงี้ย skin แบบ ที่เป็นรอยอย่างเงี้ยมึงเห็นไหมมันไม่สวยอ่ะมึงก็ไปรับฟรีได้ พี่ก็บอกให้มึงไปรับฟรีมึงก็แค่ใส่โค้ดมึงก็ไปรับฟรีเอามาเล่นฟรีแต่อันนี้กูมาสุ่มเพราะกูอยากได้ของที่กูต้องการ เหมือนมีด Tiger Tooth ของกูอะเล่มหนึ่งเท่าไหร่ที่กูเอาไปให้มึงดูในรหัสกูอะ ไอ้เหี้ย กูให้ไอ้หมึกขอให้กูสองพันได้กี่บาทอะได้มาหกร้อยไอ้เหี้ยเขาให้หกร้อยดอล โอ้ยไอ้เหี้ย สงสัยบอกว่าเหมือนกูเอาไปสุ่มนี่มั้งไอ้เหี้ย โอ้พอ <sighs>
เออไอ้สัส
ทำไมกูไม่เคยได้ของดีกับเขาเลยวะ
อุ้ย ไอ้สัส
เดี๋ยวกูบอกขอก่อนสองอันนี้อันสุดท้ายมึง
ได้ เนี่ย
สองร้อย
เป็นเอเว่นเท่าไหร่ครับ มีตังค์อีกปะมีตั้งห้าแสน
กี่บาทแล้วสองร้อยงอมไหมเฮีย
พี่เอาของตีแรกกันเลยพี่พี่สาว ของตีได้ไหมพี่
เฮ้ย สองพันห้า เฮ้ย
ของตีแรกเลยครับ
เอาไปดอมโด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 มเย็บเย็บเย็บ หาไฟไปหรือบ้าฮ่า
จีจีบรอบขอบคุณคุณตะมากโป้งโป้งโป้ง
ฮ่าฮ่า พอแล้ว
มันเท่าไหร่ละมัน
พอแล้วจ้าพอแล้วอันนี้เก็บไว้เก็บไว้รอแรกแต่ปืนมันมันกากว่ะมันแรงว่ะแต่กูเก็บไว้ราคา
เอาไปห้ากล่องนี้ก็มาแล้ว
สองพัน พอแล้วครับเอาเอาพวก เอ ดับเบิลยู ก็กากมาสุ่ม
หนึ่งห้าสองครับ
โอ้ไม่เป็นไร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  ของกากไม่ซูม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 
อย่าลืมกันแตกกูลืมเลย กันแตก หนึ่งห้าสองครับพี่สาว
โอ้ยนี่มีของอะไรยังกูไม่ขาย ขายซะของพวกของกากๆอะ พอ วันนี้ได้กำไรพันเดียวพันดอน สองพันห้าก็คูณสามสิบห้าบาทไปดูครับสองพันห้าคูณสามห้า อ่ะ วันนี้มารับโค้ดฟรี
แต่ขายบ้าน
อ่ะมึง login มาใช่ไหมมึงสมัคร user มึงเสร็จร้อยมึงเห็นแฮชแท็ก จี จี ดอทมารีใช่ไหมมึงพอเอ้ยหลุย พอมึงกดเข้ามาพอคนดูกดเข้ามาปุ๊บเห็นไหม พอกดมา login เสร็จปุ๊บให้คนดูมากดอันนี้ นี่หน้านี้ เนี่ยเห็นปะใส่รหัสลับเห็นปะอันนี้ผมหมุนหมุนฟรีแล้วใส่รหัสลับอันเนี้ย สมมุติอ่ะใส่รหัสลับที่ผมมีอยู่อย่าเอาแค่ตรงเลขสองนะไม่เอาจุดนะ เห็นปะเอาแค่ถึงตรงเลขสองอะ M M T M สองสี่ L สองเนี่ยเอามาใส่ เห็นปะมันจะได้หมุนฟรีสุ่ม skin ปืนฟรี
หนึ่งห้าสอง
โอ้โหเฮ้ยเออได้ส่วนลดว่ะ
ผมมีของดีขายนะใครแล้ว
อุ้ยลดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เลยแหละ
หนึ่งห้า
อุ้ยเหลือพันสี่เองว่ะ ไม่เอาหรอก ใจหาย เอานี้แล้วกัน
ผมได้แล้วครับโทษทีครับผมได้
สามร้อย ขอสักกล่องเด้อ
สองสองหนึ่งห้าสอง
หุ้ยพอพอพออู้ยเกือบได้ตัวนี้ไอ้เหี้ยเกือบได้นี่ไอ้เหี้ยพันสี่ กูได้อะไรวะไอ้นี่ไอ้เหี้ย
งอมเลย
พันสี่พันห้าดิห้าร้อยว่ะได้ห้าร้อยดอลไอ้เหี้ย
กันแตกออกมาแล้วมันกันแตกมาแล้วเว้ย สาม เฮ้ย
โอ้
สี่สอง
พอละไอ้เหี้ยพอแล้วครับได้ทุนวันนี้พอแล้วเดี๋ยวไว้สุ่มวันหน้าจะจะครบเดือนแล้วด้วย
หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลใกล้แค่ไทเกอร์ทูสอันเดียวโมไม่หยุด ควายเผือกเอ้ย
แล้วมึงมีไหมล่ะหมื่นห้าพันดอลมึงมีไหม Tiger Tooth อะที่อยู่ในคลังกูอะมึงมีไหม ให้ยงยุทธมึงมีไหม ไอ้เหี้ยหมื่นห้าพันดอลอะ Tiger Tooth กูอะ ที่อยู่ในตัวรหัสกูตอนเนี้ยที่กูแลกมา ไอ้เหี้ยเวลาเขาถามว่าตาตารหัสรหัสไอ้หลุยพี่พูดคำสุดท้ายนะ รหัสรหัสตาเท่าไหร่อ่ะในตัวตามีเท่าไหร่อ่ะ อ๋อ ถุงมือกากากพี่แปดพันเองครับแปดแปดพันอ้าวแล้วตัวละครอ่ะอ๋อตัวละครประมาณ สองสามพันพี่ตัวตัวละครสองสามพันอ้าว แล้วไอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ เค ตาเท่าไหร่อ่ะอ๋อ เอ เค ก็ประมาณเกือบสองแสนครับพี่ ฮะสองแสนโอ้บาทเลยเหรอใช่ครับใช่ใช่ใช่ แล้วมีดอ่ะมีดอ่ะ อ๋อมีดก็ประมาณ แสนเจ็ดครับพี่ฮะแสนเจ็ดเลยเหรอใช่ครับใช่ใช่ใช่ แล้วพกตะล่ะ เอ้ย เอ ดับเบิลยู ล่ะ เอ ดับเบิลยู ดากอนลอก็ อืม แป๊บนึงนะ นี่เดี๋ยวผมให้ดู เวลาไปพูดอ่ะอุ้ยเท่จัดอ่ะและขายได้ด้วยนะ ดากอนลอสองหมื่นห้าดอล อ่ะสองหมื่น สองหมื่นดอล แล้วถุงมือสปอร์ตอ่ะ ถุงมือสปอร์ตสองหมื่นดอลก็
ได้แล้วครับสวัสดีครับ
สามแสนกว่าบาทเองพี่ ถุงมือนะถ้าเนี้ย
ต้าต้ากูมีเอเคทองมึงมีไรปะ
สามพันแปดดอลน่ะสี่พันสี่พันสองร้อยดอลน่ะ เนี่ย เอ เค ทองอ่ะ โหไม่มีโอกาสติดเลยว่ะ โหเฮ้ยไม่มีโอกาสติดเลยว่ะ โอ้โหห้าสิบดอลดิ โอ้โหเลยเฮียนิดเดียว ชอบเกทับชิบหาย อืม อ่ะมีใครเอาไปกรอกแล้วบ้างผมอยากเห็นนะผมอยากโทรขอ add เฟซแล้วถามว่าว่าได้อะไรมีคนได้ของดีปะ คนไหนได้ของดีบ้างอ่ะคนไหนเอาไปสุ่มแล้วบ้างดีกว่าอ่ะผมจะได้ขอเฟซดูดูดิคนไหนมีบ้าง เอาไหนอยากให้ผมสุ่มให้ผมสุ่มให้ได้นะ มีให้สุ่มปะ คนไหนมีไอ ไอเนี้ยผมขอสุ่มให้ได้ปะใครเล่น ซี เอส โก อ่ะที่คนดูผมอะ ห้าร้อยดอลโอ้สามร้อยว่ะไอ้เหี้ยลงทุนร้อยสามสิบ เดี๋ยวค่อยไปอัปเกรดอ่ะเก็บไว้สองพันดอลพอ อุ้ย เอ ดับเบิลยู พันดอลดิโอ้ร้อยดอลว่ะไอ้เหี้ย อุ้ย โอ้ โอ้สามสิบแปดดอลมานี่ดิกูขออีกรอบดิ เฮ้ย เอ เค อุ้ยสามร้อยแปดสิบดอลโอเค ได้คืนทุนคืน ว่ามันต้องมีสักอันนี่แหละ จริงๆนะเว้ยที่ขับทำกูขึ้นพันดอลได้อะ โอ้โหแตกไม่เป็นไร กูกูมีอยู่สองพันสองเนาะไอ้เหี้ย กูว่าต้องมีอะอัปเกรดให้กูเรื่องแหละที่ติดอะ X โอเคถือว่านี่คุ้มละห้าร้อยถือว่าสลับกันอันนั้นแตกนี่ติด ทำไมไม่ขายวะตะทำไมไม่ขายวะน้องน้องโอ้ย โอ้ โอ้ยเหี้ย โอ้ทำไมมันไม่ขึ้นเป็นพันดอลให้กูวะไอ้เหี้ยขอดิมันหมานดิมา โอ้ย โอ้แปดสิบเอ็ดดอลนะเหี้ย จะไม่ได้กำไรสักบาทเลยนะนี่ เฮ้ย โอ้เกือบได้ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยห้าร้อยดอล โอ้ยไอ้เหี้ยกล่องกากที่หมายไอ้เหี้ย ไปมาหมดอีกไอ้เหี้ยเหลือ เหลือพันหกอย่างเงี้ย โอ้ เหลือพันห้าพออะ พันหกพอเท่าทุนเลย โอ้ไอ้เหี้ย กูต้องเล่นได้ด้วยเนี่ยติดห้าทีรวดอะมา ห้าทีรวดมาดิหนึ่งละ สอง สาม โอ้พอพอครับวันนี้พอวันนี้พอวันนี้พอเก็บไว้แล้วกันครับก็ขาดทุนยี่สิบดอลนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ใครอยากได้โค้ดฟรีก็สามารถมาเล่นได้นะครับ ผมต้องอย่างนี้ใครจะแช่งผมก็แช่งไป ไม่เป็นไร แต่ถ้าใครอยากได้ skin ผมแนะนำเว็บนี้ถ้าอยากเล่นไม่ต้องโลภเหมือนผม เนาะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะผมมาอันเนี้ยผมขอเครดิตเขามาเพิ่มแต่เขาให้ผมแค่หกร้อย หกร้อยเครดิตที่เหลือเมื่อวานนี้มันมีอยู่หกร้อยอ่ะมันเหลือแค่นั้นผมเออก็ มันก็มีได้มีเสียถ้าได้ก็ถอนก็ได้ก็แจ้งเว็บถอนอ่ะแบบ แบบไม่ต้องเอาเงินอ่ะไม่เอาเงินดอลอ่ะเข้าใจปะให้มันถอนเหลืออยู่ศูนย์ดอลอ่ะเหมือนเอาเงินออกมาใช้อ่ะ อย่างนั้นก็ได้นะครับ หรือว่าเอาไปขายก็ได้นะครับในเว็บในเว็บไซต์แต่คุณต้องมีอ่า คนซื้อแล้วก็สามารถไป ก๊อปลิงก์ก๊อปลิงก์ ยู ไอ อ่ะของ Steam ของคนนั้นมาแล้วก็โอนอาวุธให้เขา คุณก็ขายได้แล้ว ปืนละ โอ้พอด้วยครับ คุณบีมบอกให้พอแล้วคุณบีมหายไปแล้วเนี่ย เนี่ยให้ได้ เนี่ยของกระกางเนี้ยน่าจะมีเจ็ดดอล เท่ครับจริงๆต่างประเทศอะประเทศไทยก็เล่นครับผมบอกให้ ประเทศไทยก็เล่นไม่ใช่ประเทศไทยไม่เล่น ซี เอส จี โอ อ่ะจะบอกไว้ให้ มันเอาไว้แบบว่าเวลาสาวถามอ่ะพี่ของในเกมเขาจะอึ้งไงผู้หญิงอ่ะส่วนใหญ่มันจะอึ้งว่าแบบอุ้ยของราคาเท่าไหร่ ฮะ ยี่สิบเก้าดอล อืม คนเอาง่ายๆคนคนเล่นเกมเขารู้กันอ่ะมันไม่ใช่เหมือนวาโลนะเว้ยวาโลมึงเล่นแล้วมึงมึงมึงไม่ได้ดูอะว่าตัวอะไรเท่าไหร่กูไม่รู้หรอกเรื่องวาโลอ่ะแต่ ซี เอส จี โอ อ่ะมันมันบ่งบอกได้เว้ยว่า รหัสคุณเท่าไหร่เหมือนแป๊ะดูดแหนมอ่ะขายจนแบบว่า ปิด ปลดหนี้ได้อ่ะคนดูน่าจะรู้แป๊ะดูดแหนมอ่ะที่ขายรหัส ซี เอส โอ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูอ่ะ แปะดูดแหนมเนาะ แปะดูดแหนมขายของในเกม พี่แป๊ะนะสำหรับพี่แป๊ะนะนี่ไง เนี่ย นี่เขาก็สุ่มเหมือนกัน
ที่สุดก็คือเป็น เอ็ม ไนน์ Bayonet นะครับผมนะ เออลายไหนเสียวอ่ะ เดี๋ยวให้ให้ให้เมียผม คือ rate ดอลลาร์แล้วก็คูณ ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า อะไรเงี้ย มันก็ปัจจุบันไม่รู้ว่ามี rate เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด อันแล้วนะครับผมนะ คือมันจะมีแบบว่า first key last case ก็มีนะครับผมนะ first key หมายถึงเรากด first key นะแล้วก็ last case อะไรเงี้ยครับผมนะเออ first key first key last key first case last key อะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีสูตรการ
นี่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 
เนี่ยผมก็เติมมาแล้วสามพันตรงนี้นะครับผมเออค่อยๆไปทีละคีย์สองคีย์โอ้แถวล่าง
อันนี้ ถามว่าเติมในนี้ก็ได้ไหมถ้าคนดูไปเติมใส่ Steam แล้วไปสุ่มเอาเองอ่ะคนดูได้ skin กากนะเห็นไหมคนดูจะได้แค่นี้นะมันไม่มีข้างนอกนะเห็นไหม skin กากแล้วเปิดครั้งหนึ่งอ่ะสี่ร้อยสามสิบห้าบาท
งงเลยตอนแรก
งงป่ะ สู้คนดูอ่ะเห็นป่ะสี่ร้อยสามสิบห้าบาทเงินใน Steam อ่ะเห็นไหมขวามือขวามืออ่ะ ไม่ได้ขายครับอันนี้อันนี้จริงๆ คืออันนั้นมันแต่ก่อนสู้คนดูมาเปิดกล่องละหนึ่งบาทหนึ่งดอลอย่างเงี้ยเห็นป่ะลายมีเยอะเว้ย ชอบลายไหนอ่ะอะอย่างหกดอลอย่างเงี้ยอ่ะผมเปิดไปหกดอล หกหนึ่งเป็นหกหกสองสิบสอง อ่ะหกดอลอ่ะดูนะหกดอลนะหกดอลคูณสามสิบห้าจะเป็นเงินเท่าไหร่ สองร้อยสิบบาทเนี่ยคุณดูได้ลายเท่ๆเนี่ย
ใช่ป่ะ
เต็มเลย
ฉลามกันใช่ไหมตีไปห้า
อืมลายเท่ๆมีเยอะ
มา
สองร้อยกว่าบาทด้วย
ที่มันอัปเดตเข้ามาใหม่อะ
จริง
แล้วนะมัน
ใครไม่เชื่อผมก็ไม่เป็นไรก็ตามที่คุณชอบอ่ะผมบังคับใครไม่ได้หรอก
แต่คน
จะสุ่มไม่สุ่มก็อยู่เนี่ยลายมันเยอะกว่าข้างในเว้ย
เออก็ผมไปตีอ่ะก็ผมซื้อกับมันอ่ะ
อืม
สองรอบตีแตก
แต่มึงไปเปิดในเกมอ่ะ เอาอย่างงู้นอย่างนี้นะ เอางี้ทุกคนใครปั่นเดี๋ยวกูแบนออก คนดูจำได้ไหมผมเคยเปิดก่อนที่เขาจะจ้างผมอีกนะไม่ใช่ จี จี Drop นะ อีกเว็บหนึ่งอะที่คิงบอกว่าให้ไป battle อะผมเติมไปสองหมื่นอะจำได้ปะ ที่ไปเติมหมื่นหนึ่งสองหมื่นอย่างนั้นอะ
ล่วงแตก
อันนั้นผมก็ไปสุ่มเหมือนกันผมไม่เลือกที่จะไปสุ่มข้างในเกมอยู่แล้วเพราะว่าในเกมมันขาดทุนหลุย
โดนไปแปด
หลุยเอาหูฟังออกข้างหนึ่งหน่อย คือข้างในเกมอะผมไม่สุ่มอยู่แล้ว ผมเลยไปสุ่มอีกเว็บหนึ่งข้างนอก อ่าจนที่แบบเออยังมี จี จี Drop เข้ามามันก็เหมือนเว็บสุ่มข้างนอกอ่ะเหมือนกันทุกเว็บแหละ เอาจริง
ไม่แล้วแล้วคือแล้วผม ที่มา แล้วแล้วผมก็ไปรับวันที่มาวันแล้วผมก็ไปรับของ
ดูตัวอื่นดีกว่าวะ ผมไม่ดูดเป็นไอ้หัวนั้นแล้วหัวนั้นมันชอบน้ำยามันชอบกระเด็นเข้าปากเว้ยซื้อไอ้แบบแบบแบบตัวดูดอีกแบบหนึ่งมาแบบเป็นอย่างนี้แม่งแบบ ดูดีกว่าเยอะเลยอ่ะ มันดีกว่าเยอะจริงๆเว้ย
อ้าวต่อคือใจคน ไกลไกลไกล
น้องมันเถื่อนน่าเชื่อถือมากก็แล้วแต่ก็แล้วแต่ผมไม่ได้บังคับผมไม่อ่านแล้วนะเม้นอย่างเงี้ยมันไร้สาระ
แต่แต่ แต่ปากฉามปากปากฉาม ฉามแกงมีแค่สองสามวัน
อืมผมจะอ่านใช่ครับ สุ่มในเว็บโอกาสได้ skin ง่ายกว่าในเกมแต่ในเกมได้ skin ยังไม่มีใครได้อืมอันนั้นก็จริงครับ มันแล้วแต่คนชอบเว้ยผมบอกให้